เป็นฤดูกาลเล่นว่าวแล้วจ้ะ จะซื้อมาสามตัว <laughs> เนี่ย อีพ่อลาวมานั่งหลกหญ้าให้หญ้า ปลูกหญ้าให้งัวจ้ะ แต่ก่อนแต่สมัยเป็นเด็กน้อยไปเลี้ยงโคกจ้ะ โอ๊ย ไปไกลบักคัก เดี๋ยวนี้เลี้ยงไว้ในคอกจ้ะ เลี้ยงไว้ใน ล้อมให้เขาอยู่จ้ะ ยามนั้นมันก็ลักออก อันนี้ว่าสิเฮ็ดคอกงัวจ้ะ คอกงัวก็ต้องท่างบคือเก่าจ้ะ <laughs> ข้าวจ้ะ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ปีนี้สิลองเอารถเกี่ยวเอาจ้ะ เฮ็ดนาสามเทื่อ ดำเอาจ้ะ เทื่อแรกหว่าน เทื่อที่สองหว่าน ฝนดีคักหลายจ้ะปีนี้ ฝนดีโพดโพบักโมบักแตง ข้าวเน่าจ้ะ จักว่าจักรอบ รอบต่อมาเลยได้กล้ามาดำจ้ะ หม่องนี้ข้าวบ่งามจ้ะ เดี๋ยวสิขุดสระพะนะ ขุดสระ เลี้ยงบักหอยโข่งไปนำจ้ะ แต่จิ๋วเลือกที่สิเลี้ยงหอยโข่งไต้สีทองจ้ะ รอติดตามตอนต่อไปเนาะจ้ะ ก็สิมีสวนกล้วยเป็นหย่อมๆ จ้ะ อันนี้พี่ชายจิ๋วปลูกไว้ เพิ่นก็เอาไว้ถ้าไปขาย กินนำขายนำจ้ะ ชายสิกินมันกินบ่เบิดดอกจ้ะ เฮาก็ได้ขายไปแหน่จั่งซี้แหมจ้ะ ก็ปลูกอ้อยปลูกมันตามกะเยิมจ้ะ แล้วก็เฮ็ดข้าวกิน มีแตนบ่ล่ะ ข้าวก็เริ่มล้มแล้ว อันนี้มันย่างลัดมาทางสระได้จ้ะ ไสล่ะ จิ๋วเห็นน้องบีมมันย่างงอบๆ มาหาจิ๋ว มันไปทางใด สมัยนี้คันบ่เลี้ยงก็บ่ได้กินเนาะจ้ะ เพราะว่าหยังว่าติ คนเพิ่นใช้ยาฆ่าแมลงหลาย อย่างเช่น กุ้งหอยปูปลาจั่งซี้ ตามธรรมชาติปูมันสิหลายเนาะจ้ะ แล้วก็หอยก็สิหลาย แต่ทุกมื้อนี้ก็คือว่าเลี้ยงเอาจ้ะ ก็ได้กินญ้อนเลี้ยงจ้ะ เพราะว่ามันดับแนวแล้วก็ซื้อพันธุ์มันมาจ้ะ ซื้อพันธุ์มันมาเลี้ยง สระหน่วยนี้ก็คือแบบ ปลาหลายบักคักเด้จ้ะ ปลาหลาย อุ้ย สะออนข้าวปีนี้ ดำเอา <laughs> งามคักจ้ะ เหลียวเบิ่งข้าวคือจั่งข้าวมันสิเป็นโรคนี่จ้ะ มันคือเป็นสีเทาๆจั่งซี้วะ รึตาจิ๋วบอดสีแล้ว <laughs> อ้ายหมากลิ้นฟ้า เนี่ยมันหวาน ก้อยจ้ะ ก้อยหมากลิ้นฟ้า อุ๊ย ลม ก้อยหมากลิ้นฟ้า บางคนเพิ่นก็สิเอาไปย่างแล้วก็ก้อย บางคนเพิ่นว่าเอาไปทอดแล้วค่อยเอามาก้อยพะนะจ้า แซ่บ บางคนเพิ่นก็ลวกซื่อๆแล้วเพิ่นก็เอาไปก้อยแหมจ้า เดี๋ยวจิ๋วจะลองเอาไปก้อยเบิ่ง พาน้องบีมมางมบักหอยอยู่ <laughs> ทั้งจิ๋วสิไปปลูกผักจ้ะ <laughs> เดี๋ยวคันว่างจิ๋วสิมางมบักหอย อยากกินอ่อมบักหอยไหมจ้ะ จิ๋วมักกินอ่อมอีหลีเดะ อยู่ในนี้มันสิเป็นหอยโข่งใต้สีดำจ้ะ มันหนาว บักหอยหนาวมันสิอยู่ทางล่างจ้ะ หอยโข่งเนี่ยเขามักผักตบชวาเดะจ้ะ อันนี้น่าจะพันธุ์เตี้ยพันธุ์น้อยๆเนาะ ถ้ามีผักตบงามๆนี่โอ๊ยเพิ่นมักคักจ้ะ นี่เสียงปลา ปลาอยู่ไร่นี่ ปลาอยู่ไร่นี่มีพู้น หลายคัก <laughs> ปลาหลายแต่ก็ได้ซื้อกินคือเก่า <laughs> มีแต่น้องบีมมาตกไปสู่กิน เดี๋ยวมางมเอาบักหอยในนี่จ้ะ อ้วนดีจ้ะ หอยจูบ หอยโข่ง โอ้ หอยโข่งอยู่ในกระชัง พอดีได้มาละ คาเว้ากับอ้าย ปลาเลี้ยงใส่กระชังนำจ้ะ บักหอยก็เลี้ยง <laughs> อันใดมักก็จับมาเลี้ยงโลดเนาะ
ไปน้ำหนามอยู่เลย
เอาจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า